สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับไร่สุขสวัสดิ์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาดูการเก็บไผ่นะคะ แล้วก็การออกหน่อของไผ่นะคะ อันนี้ก็จะมี ตัวป่วนอยู่ตัวหนึ่งนะคะ บอกให้ออกไปก็ไม่ออกนี่ค่ะ เจ้ามืดนะคะ บอกให้ออกก็ไม่ออกมานั่งเฝ้ากอไผ่อยู่ ออกไปก่อนลูกไปก่อน อันนี้ค่ะ ออกไปแล้ว นี่ค่ะ นี่คือการออกหน่อของไผ่นะคะ ไผ่เลี้ยงเป็นไผ่พันธุ์เล็กนะคะ การออกหน่อของเขาก็คือค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเขาสะสมอาหารแป๊บเดียวเขาก็จะออกหน่อแบบเยอะมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีนานะคะ ออกหน่อได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ การไว้ลำของเราก็คือจะไว้ เป็นวงกลมนะคะ การออกหน่อของเขาก็จะออกรอบนอกแบบนี้นะคะ ออกรอบนอกแบบนี้ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าตาหนองเขาจะ มีสองข้างนะคะ ท่านผู้ชม ก็คืออันนี้ตาหน่อนี้ก็คือออกเกือบหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราเก็บหน่อนี้ออกไปนะคะ ตาหน่อตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นหน่อใหม่นะคะ ก็คือจาก2เป็น4จาก4เป็น6จาก6เป็น8ก็จะทวีคูณเรื่อยๆนะคะ สังเกตที่เขาบอกว่า ไผ่ยิ่งหักยิ่งออกหน่อนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า เราไม่หักหน่อนะคะ แล้วก็ไว้ ลำขึ้นไปแบบนี้นะคะ เขาก็จะไป บำรุงกิ่งก้านใบด้านบนค่ะ หน่อเขาก็จะออกน้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เก็บหน่อนี้ นะคะ อันนี้ส่วนด้านล่างก็จะแข็งเป็นไม้นะคะ แล้วก็จะสะสมอาหาร แล้วก็ออกเป็นหน่อต่อไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วตาหน่อก็ เนี่ยค่ะกำลังจะเริ่ม เป็นไม้แล้วก็จะเริ่มออกหน่ออีกเหมือนกันนะคะ การเก็บหน่อต้องเก็บ ในส่วนนี้ขึ้นไปนะคะ ถ้างั้นก็จะมีแขนงแบบนี้นะคะ ถ้าเราเก็บสูงเกินไปแขนงก็ จะไม่ถูกเก็บตาแขนงจะไม่ถูกเก็บออกไปนะคะ แล้วก็จะเป็นแขนงรบกวนทำให้เราต้องแต่งกิ่งบ่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราเก็บถูกวิธีนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บตาแขนงออกไปด้วยแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีแขนงรบกวน อันนี้ก็ สักพักหนึ่งเขาก็จะมีหน่อแซมขึ้นมาสองข้างนะคะ เหมือนลักษณะเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ มีทั้งตาหน่อใหญ่ตาหน่อเล็กนะคะ อันนี้ก็คือเก็บสูงเกินไปก็มีแขนง ปนออกมาให้เห็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พามาดูการออกหน่อนะคะ การออกหน่อของเขาคือ ออกหน่อดีมากนะคะ อันนี้เป็นไผ่เลี้ยง พันเบานะคะ ท่านผู้ชมพันเบานี่ ถ้าเขาได้รับสิ่งกระตุ้นที่เหมาะสมนะคะ น้ำถึงปุ๋ยถึงนะคะ เขาก็จะออก หน่อเร็วนะคะ ออกหน่อเร็ว พันเบาเขาก็จะเนี่ยค่ะ เนื้อจะออกลำจะ เกลี้ยงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนะคะพันหนักสีเขาจะออกเข้มกว่านี้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครสังเกต ไม่เป็นก็คือสังเกตที่สีก็ได้ สีเขาจะเข้มกว่านี้นะคะ แล้วลำก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้ลำก็ไม่ใหญ่มาก นี่ค่ะ ถ้าเทียบกับนิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองของ หนองบัวลำพูนะคะ เป็นพันธุ์ที่เรา ปลูกมาตั้งแต่สมัย ทำสวนกับคุณตานะคะ ก็ ขุดขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกเองมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ชำพันธุ์ขายมา เรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือก็ยังโอเคอยู่ค่ะ การออกหน่อการเจริญเติบโตก็ ยังเหมาะกับการทำนอกฤดูนะคะ ถ้า ไผ่นะคะ ถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆ หน่อเขาก็ จะเล็กลงนะคะ เราก็ต้อง ใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ ประมาณเดือนละครั้งก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาได้ ไปเลี้ยงต้นเขา เพราะว่าต้นเขาสังเกตดู เขาจะ มีต้นเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ไผ่เนี่ยเขาจะ หากินแค่ผิวดินนะคะท่านผู้ชมรากเขาจะอยู่ แค่บนดินนะคะ หากินแค่ผิวดินแค่นั้น เขาไม่มีรากแก้วฝังลึกลงไปนะคะ ฉะนั้นการ หากินของเขาก็จะอยู่บริเวณ แคบๆนะคะ ฉะนั้นถ้าเราจะ อยากจะได้หน่อเขาเยอะๆนะคะ เราก็ต้อง ให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะบำรุง สักเดือนละครั้งนะคะ สังเกตดูถ้าหน่อเขาลดลงก็ให้ปุ๋ยเพิ่มได้นะคะ อาจจะเป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ หรือว่า ปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ถ้าปุ๋ยเคมีก็จะถ้าดินแบบนี้ก็จะอยู่ ก็จะใช้สูตร เสมอนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นดินร่วนนะคะ ไม่ต้องการบำรุง ส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า อันนี้ก็คือธาตุอาหารเขา ก็ค่อนข้างครบอยู่แล้ว เราก็ให้สูตรเสมอได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราเก็บหน่อนะคะ ก็จะเก็บ ประมาณตรงนี้ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราอาจไม่ต้องใช้มีดหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ หักเอาก็ได้ แต่ว่า ใช้ นิ้วมือนะคะ กดลงไป เนี่ยค่ะ จะหักหน่อเล็กๆแบบนี้ให้ดู เนี่ยค่ะ ใช้นิ้วมือ กดลงไปลึกๆ เนี่ยค่ะ นี่เขาก็ จะหักลงไปลึก แล้วก็จะติด ตาหน่อออกมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ตาหน่อ ตาแขนงนะคะ ติดตาแขนงออกมาแล้ว นี่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม โอเคนะคะ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้นะคะ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ไร่สุขสวัสดิ์ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ